เอ้ย shallow ในกลุ่มเราใน5 4 3 2 1 shallow shallow จ่าย slow จ่าย slow
มันไปลงหน้ามันไปลงหน้า
เดินตามแผนเราเลยเดินตามแผนเราเร็วโอ้มันมาข้างหลัง demon demon หน่อย demon หน่อย demon หน่อย demon ด่วน demon ด่วนแล้วเดินตามแผน NW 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 ตามเข้าชกต้นไม้เข้าชกต้นไม้เรื่อยๆเข้าชกต้นไม้เรื่อยๆให้เบนล็อกผักให้เบนล็อกผักเราจะ shallow ไปเรื่อยๆสวยสวยนั่นแหละเห็นไหมไอ้เหี้ยแค่ไฟตัวเดียวก็ติดหมดรอรับหน้ารอรับหน้าอย่าทิ้งข้างหน้าไหลไปเรื่อยๆเอ้ยมันเข้าข้างหลังไหลไปอีกไหลไปอีกไหลไปเวทไหลไปเวทไหลไปเวทเรื่อยๆไหลไปเวทดูมงกุฎมงกุฎอีก3วิ2วิ1วิดูมงกุฎปั๊บลากกลับมาแล้ว ไหลไปไม่รีบไม่เป็นไรไหลไปก็ไหลไป QW ในกลุ่มเราแล้วไหลไปเหมือนเดิมจ่าย slow แค่นั้นน่ะโชคมีทุกอย่างไงก็โดนขัดรับหน้ารับหน้า
หลุด
แล้วดันกลับไปดันกลับไปดันกลับไปเอาในกลุ่มเราในกลุ่มเราผลัก
น็อตน็อตลูกน็อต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 
ไปน็อตไปน็อต น็อตหน่อยนึงเอ้ยรอกลับที่เดิมไปเวทไปเวทดึงมาแล้ว
ฟังนะฟังนะฟังนะมีแดกเจอร์แพรมีแดกเจอร์แพรพาระวัง
ได้เจอเลยเอาพาแน่ไปเวทไม่รีบมาไหม
รอกันให้อยู่รอกันให้อยู่
ไม่ตามไม่ตาม
เอาไม่มาเดินไปเดินไปแล้วไปผลักมาให้ผม อย่าเข้าวอลลอนนะ
มันรู้ถ้าเดินตามตายแน่
ใช่โชคเนี่ยเอาผักโชคนี้เข้ามาผักเข้ามาเอ็งเกตผมนะฮะ4 3 2 1เอ็งเกตที่ผม เอ็งเกตไปเอ็งเกตไปเอ็งเกตไป แล้วไอ้นี่เลยจ่าย slow จ่าย slow จ่าย QW ข้างบนเข้าข้างบนเข้าเจม demon นะเจม demon นะ
มันโดนกัดเสียดมันโดนกัดเสียดตายหมดเลย
ไป demon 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 เดินไปเวทเดินไปเวทเดินไปเวทเรื่อยๆเวทเรื่อยๆรับหลังรับหลังมันบอยาวมันบุยยาวมันบุยยาวมันต่อยแล้วปั๊บปั๊บปั๊บไปเฮียเร็วเวทเวทเวทจ่าย slow จ่าย slow full reset full reset มาเรา
กลุ่มกันดี
กลับมากลับมาฮิวฮิวฮิว full reset ฮิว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 มันเข้าในกลุ่มเราได้เห็นไหม
เอาเสา
ดัน NW ก่อน NW รอรับตรงนี้รอรับตรงนี้แล้วผมจะยังเก่งชก ดูไว้ดูไว้ดูไว้สักตรงนี้ใน5 4 3 2โอ้ใครพากอ่ะ
ระวังระวังระวังเขาต่อเขาต่อเขาต่อ
demon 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 ไหลไปเวทไหลไปสะพานของเราเลยไหลไปเวทสะพานเราเลยฮิวอัพขึ้นมาฮิวอัพขึ้นมา
ล็อกไอ้สัตว์
ขาดเมื่อกี้ไปล็อกใครผากวะ
เออ
ไปไปเวทยาว demon นี่ตัวนี้มันมาเนี่ยไม่มี demon เหรอไม่มีไหลไปไหลไปไหลไปแล้วลงเวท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 มันมาหลังเราอีกแล้วมันมาหลังแล้วเอาหลังเราเอา อีก5วิผมเอ็นเกตขึ้นน็อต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 
เอาหลังอย่างเดียวเอาหลังอย่างเดียว
ใน5 4 3 2 1เอ็นเกตไปเลยตัวนั้นแหละ มากลับรับแทงรับแทงเราจะข้ามสะพานแทงกลับมาแทงกลับมา แทงกลับมาแทงกลับมาเฮ้ยระวัง demon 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 QW
QW QW ก็ตายแล้ว
ตายแน่
โน้ตเขาถอยเขาถอย
ถอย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 
ผมให้เพื่อนมารับผมให้เพื่อนมารับผมให้เพื่อนมารับ
สวยสวย
ถอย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 หน่อยถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อย
ถ่ายได้เนี่ยแต่มองถ่ายได้เนี่ยถ่ายได้ถ่ายได้เขาถอยยาวเขาถอยยาว
ถอยยาวดันมาดันมา fake เกมผมหน่อยใครมีไม่มี fake นี่หว่าไอ้เหี้ย snare ไป snare ไปดันไปก่อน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 
เหี้ยมันรีบแล้วมั้งเนี่ย
ตายเลย
เอามันทิ้งมันจีจีมันจีจีจี
มีจีจีเหรอ
ไม่รู้มันบอก
ไม่มีฆ่ามันฆ่ามัน
แพ้ไอ้เหี้ย
เอาตัวแพงเอาตัวแพงเอาตัวแพงไอ้สัตว์เอาตัวแพง
เอ็งเกตฆ่ามันก่อนแล้วทีมจีจีแต่กูฆ่าก่อนนะ
คาถาใหม่คาถาใหม่คาถาใหม่
ยันน้อยยันใจนะ
ไหนไหนตัวแพง
ตัวแพงตัวแพง
ตัวแพงเวทเวทเวทตัวแพงเวทเวทเวทอีอีอี
ใครได้ออกอีกแล้วอ่ะ
ทางอีทางอีทางอี
มันจะเข้าอาวาอ้าว
มีทางอีทเหรอ มีทางอีทอีกมีทางอีทอีกโอ้มันขึ้นมาแล้ว
What the fuck, you guys go fan farming?
พี่ผัดเราเมื่อกี้
Oh my god.
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม